มะกอไปไหน
ครับ เค้กวันเกิดยุคโควิด
อ่า
วันเกิดของเจ๊หน่อยครับวันนี้ครับนี่เจ๊หน่อยเจ้าของวันเกิด
นะหนึ่ง
เค้กอาจารย์กักซื้อมา อวยพรวันเกิดให้เจ๊หน่อยครับ
สองปีแล้วเนาะที่เราติดเอ่อ โควิด ติดพี่โค สองปีแล้วที่เราติดพี่โคเนาะอาจารย์เนาะปีที่แล้วก็ติดพี่โค
ครับ
แค่นี้ก็สุขพอแล้ว
แค่นี้ก็ได้แล้ว ไม่มีก็ไม่เป็นไรเรากินข้าวด้วยกัน
อืม ห้าครับ
อ่ะอ่ะ เออ หยุดเอ้ย ปิด ใส่แมสใส่แมสมาแป๊บนึง แมสน้องอยู่ตรงนั้น
มาครับ
อ่ะ อืม
อ่า
หนึ่งสองสาม Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณนา
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์กา
ย มีความสุขมากครับร่ำรวยเงินทองครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนน้องดังด้วย
หนึ่งสอง นะฮะอีกรูปนะครับหนึ่งเอาไว้ใกล้ๆหน้าครับ ไว้ใกล้ๆหน้าใกล้ๆหน้าหน่อย
นะ
ร้อนไหมร้อนไหม ดับเทียนยุคโควิดนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs>
จับเป็นยุคโควิด โอเคไปไปเปิดไฟ
เปิดไฟลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ